วันนี้เรามาทำตะโก้มันม่วงกันนะคะ ซึ่งอร่อยเข้มข้นทำง่ายแล้วก็สีสวยมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เป็นสูตรเดียวกับตะโก้เผือกนะคะ ตัวเองเพื่อนๆ ก็แค่เปลี่ยนวัตถุดิบนะคะ จากเผือกมาเป็นมันม่วงนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้มันม่วงดิบนะคะ 250 กรัม เอาไปหั่นเต๋าไว้เลยนะคะ ทีนี้เราจะเอามันที่หั่นเสร็จแล้วใส่หม้อเลยนะคะ แล้วใช้กะทินะคะ 300 กรัมหรือ 3 ขีดนะคะ เอาไปตั้งไฟต้มให้เขามันสุกเลยนะคะ แล้วระหว่างที่เรารอมันสุกนะตัวเอง เราก็จะมาเตรียมส่วนของแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วกะทิ พอสมควรนะคะ อารมณ์ประมาณทำแป้งราดหน้าตัวเอง ก็คนใส่กะทิคนไป แล้วก็พักไว้ก่อนนะ พักไว้ก่อนค่ะ และทีนี้เรามาดูกันค่ะ ถ้ามันวิธีเช็คมันสุกนะ เนี่ยก็ต้มต่อไปจนเขาก็สุกและเดือดเนาะ วิธีเช็คอะค่ะ แล้วก็เอามาบี้ๆค่ะ ถ้าเขา บี้ได้อะก็แปลว่าเขาสุกแล้ว และทีนี้พอมันสุกใช่ไหม เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ 100 กรัมใส่เข้าไปเลยค่ะ เกลือนะคะ 1 ช้อนชานะคะ ใส่ไปคนจนกระทั่งเกลือและน้ำตาลละลายนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่แป้งที่เราเตรียมไว้ตะกี้ตัวเอง ตรงนี้นะคะ กุ้งจะแบ่ง พอน้ำตาลละลาย เกลือละลาย แล้วกุ้งจะแบ่งแป้ง มันมานิดหน่อยนะคะ เพื่อเอาไปแต่งหน้าให้เขาสวยๆ แล้วเราก็จะใส่แป้งที่เราเตรียมไว้ตะกี้คนตลอดเวลาเลยนะคะ อารมณ์ประมาณทำราดหน้าตัวเองนะ ก็คนไปตลอดเวลาจนแป้งสุกแล้วข้นเลยค่ะ แล้วก็เอาไปน็อกในน้ำเย็นให้เขาพออุ่นๆนะคะ พออุ่นๆเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาหยอดใส่ถ้วยเลยค่ะ ใส่วันนี้กุ้งใช้ถ้วยขนาด 3 ออนนะคะ ได้ประมาณ 9 ถ้วยนะคะ ใส่เข้าไปประมาณครึ่งถ้วยอะตัวเอง ก็ใส่เข้าไปจนหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาทำส่วนของ ตัวกะทิที่เอาไว้ราดอะ เขาเรียกว่าตัวตะโก้อะเนาะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตัวตะโก้เนาะ อันนี้คือส่วนตัวตะโก้นะคะ แป้งข้าวเจ้า 4 ช้อนโต๊ะนะตัวเอง น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน ตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะคะ แล้วกะทิส่วนตรงนี้นะคะ 500 กรัม เราจะใส่ไปให้หมดผงแป้งก่อน เราอย่าใส่พรวดพลาดนะ พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะใส่กะทิทั้งหมดค่ะ ถ้าเราใส่กะทิทั้งหมดพรวดไปทีเดียวเนี่ย แป้งมันจะคนยาก มันจะเป็นก้อนนะตัวเอง ทีนี้เราก็ไปตั้งไฟเลยค่ะ กวนจนกระทั่งเขาเดือดแป้งสุกนะคะ พอเขาเริ่มเดือดแป้งข้นแล้วอ่ะ เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนนะตัวเอง เดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนนะ แล้วก็กวนต่อไปจนกระทั่งเขาเดือดปุดๆนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกในน้ำเย็น พอเขาอุ่นๆนะคะ พอเขาอุ่นๆเสร็จปุ๊บ เราก็มาเตรียมหยอดหน้าขนมได้เลยค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วง่ายมาก อร่อยเข้มข้นนะคะ แล้วเราก็จะแต่งหน้าท็อปปิ้งด้วยมันที่เราตักไว้ตะกี้นะคะ ก็ สวยงาม มันจะได้แบบเราจะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้คือตะโก้มันม่วงนะคะ แล้วก็ประดับหน้าให้เขาน่ารักน่ากินอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ทำขายได้เลยนะ คืออร่อยมาก เข้มข้นมากตัวเอง ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า